ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ห้า ห้า แปด สาม สี่ นะครับพี่ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มค่าจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับพี่สำหรับวันนี้นะครับมีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี กันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็เพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับเป็นพระนางพญานะพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เข่าโค้งนะครับองค์พระสวยเก่าล่ำบึกนะครับดูเม็ดกวดกองนะครับเม็ดแร่มวลสารต่างๆนะครับ องค์นี้เนี่ยเก่าสวยแล้วก็สมบูรณ์จริงๆนะครับดูนะครับพี่เห็นไหม ดูนะครับพี่เดิมๆแบบนี้นะครับก็จัดไปนะครับองค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับสำหรับนางพญาเข่าโค้งพิษณุโลกนะครับเห็นไหม ดูตามซอกนะครับพี่เห็นไหม ดูนะครับพี่เห็นไหมเนี่ยเม็ดกวดเม็ดเอ่อ มวลสารต่างๆนะครับสังกตงสังกติยังคมชัดสวยเดิมดีนะครับแบบนี้นะครับก็เอาไปห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะพระฟอร์มสวยล่ำบึกเลยจ้ะ พี่จ๋านะครับรายการที่หนึ่ง ต่อมารายการที่สองนะครับเป็นพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับแบบนี้เนี่ยเป็นปิดตาเนื้อใบลานนะครับ อ่านี่นะครับด้านหลังอ่าเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับองค์พระฟอร์มสวยนะครับเห็นไหม นี่นะครับดูนะครับร่องรอยการกดพิมพ์นะครับความคมชัดนะพี่นะสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับปิดตามหาเสน่ห์นะครับองค์นี้นะครับเห็นไหม เดิมๆเนื้อเก่าๆนะครับเห็นไหมพิมพ์เพิ่มคมชัดแบบนี้นะครับ จัดไปนะครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะ ห้าร้อย ต่อมา <coughs> รายการที่สามนะครับเป็นหนุมานนะครับของหลวงพ่อสุนนะครับพี่วัดสารากุลนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นงาแกะเก่าๆนะครับสภาพสวยแบบนี้เลยนะครับ สำหรับหนุมานหลวงพ่อสุนนะครับวัดสารากุลงาแกะนะครับตัวนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับตัวนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะเวลาเนี่ยดูร่องรอยการแกะนะครับความเก่าฉ่ำนะครับเห็นไหมเดิมๆแบบนี้เลยพี่เก่าฉ่ำสวยนะครับแล้วดูนะครับพี่นะเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นงานแกะแท้ๆนะครับหนุมานหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะครับเห็นไหมเดิมๆตัวน้อยๆนะครับขนาดกำลังน่ารักด้านใต้ฐานเนี่ยมีรอยจานนะครับพี่องค์นี้ก็ชัดเจนสมบูรณ์ดีนะครับสวยนะครับอยู่ในเลี่ยมอย่างดีนะครับพี่เอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับรายการที่สามนะครับรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่นะครับองค์นี้เป็นพระผงสุพรรณนะพี่นะเป็นผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับองค์นี้ฟอร์มสวยล่ำบึกนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับอ่านี่นะครับพี่ดูนะครับด้านข้างนะพี่นะด้านหลังนะครับเห็นไหมเป็นร่องรอยการกดรอยลายนิ้วมือเก่าๆนะครับองค์นี้เป็นเนื้อดินนะครับสำหรับผงสุพรรณนะครับพี่เห็นไหมเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยพี่ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับก็จัดไปนะครับองค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับสำหรับพระผงสุพรรณนะครับพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับพี่เป็นพระเนื้อดินนะครับกุวัดพระศรีนะครับกุวัดพระศรีนะพี่นะ เก่าปึกนะพี่นะ เก่าปึกนะครับเนี่ยพิมพ์เพิ่มคมชัดหมดนะครับเดิมๆเลยพี่จัดไปห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สี่นะครับ ต่อมา รายการที่ ห้านะครับ รายการที่ห้าเนี่ยเป็นเหรียญเปิดโลกนะครับของหลวงปู่ดู่วัดสแกเนื้อทองแดงนะครับอ่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทวดนะครับนั่งสมาธิอยู่บนฐานบัวนะครับแล้วเขียนว่าหลวง พ่อทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลังพระพรหมปัญโยนะครับหรือว่าหลวงปู่ดู่นะครับเห็นไหมดูร่องรอยการปั๊มนะครับเห็นไหมเนี่ยแล้วดูนะครับ นี่นะครับรอยการจานนะครับพี่เป็นร่องรอยการจานเก่านะครับรอยลายมือหลวงปู่ดู่เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยด้านบนก็มีนะครับ ดูนะพี่นะเหรียญสวยๆเหรียญเดิมๆนะครับเหรียญนี้นะครับจัดไปหกร้อยบาทนะครับ จัดไปหกร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญเปิดโลกปูดูนะพี่นะเนื้อทองแดงผิวไฟไฟแบบนี้นะครับหกร้อยบาทนะครับรายการที่ห้านะครับ อ่าต่อมานะครับรายการที่ หกนะครับ รายการที่หกเนี่ยเป็นเขี้ยวเสือนะครับแกะเก่านะครับเลี่ยมทองนะครับของหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับตัวนี้เนี่ยเอาไป สองพัน บาทนะครับอันนี้เลี่ยมทองแท้นะครับแล้วผมได้บ้านๆมานะพี่นะตัวนี้ผมได้บ้านๆมานะพี่นะสำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับวัดบางเฮียนะครับเห็นไหมดูความเก่าความฉ่ำนะครับเก่าฉ่ำใสแบบนี้เลยพี่ตัวนี้เอา สองพัน บาทนะครับอ่าตัวนี้เอา สองพัน บาทนะครับ นี่นะครับเดิมๆนะครับสวยๆแบบนี้นะครับเห็นไหมโอ้โหนะครับผิวพรรณฉ่ำใสเป็นผิวน้ำผึ้งนะพี่นะแล้วดูนะครับเห็นไหมนี่ทองเทิงเนี่ยสมบูรณ์ดีนะครับทองเทิงเนี่ยสมบูรณ์ดีนะครับเห็นไหมเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยพี่สำหรับ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับวัดบางเฮียหรือว่าวัดคลองด่านตัวนี้นะผมได้บ้านจริงๆนะครับตัวนี้นี่บ้านจริงๆแล้วมีร่องรอยการใช้ช้ำให้เห็นนะครับทองเทิงเนี่ยเก่าแบบ ทองโบราณนะพี่นะทองโบราณแบบนี้นะพี่บูบี้หมดนะครับเป็นทองแท้นะครับอันนี้พี่ได้ไปนะพี่เอาไปเลี่ยมแบบว่าเลี่ยมทองและเลี่ยมเงินเนี่ยครอบอีกทีหนึ่งเลยนะพี่นะไม่ต้องแกะนะครับ คลาสสิกมากนะครับเอา สองพัน บาทนะพี่นะเอา สองพัน บาทนะครับได้เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเลี่ยมทองแท้ด้วยพี่ สองพัน บาทนะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับแบบนี้เนี่ยเป็นพระผงหลวงปู่หมุนนะครับเขาเรียกว่าพระผงดวงเศรษฐีนะครับเห็นไหมดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะครับแบบนี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับขอสี่ร้อยบาทนะครับเห็นไหมดูร่องรอยการกดพิมพ์นะครับเป็นพระเนื้อผงนะพี่นะดวงเศรษฐีนะครับองค์นี้พระฟอร์มสวยล่ำบึกนะครับไม่มีหักไม่มีซ่อมไม่มีกระเทาะนะครับ อ่าดูนะครับความเดิมความสวยนะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะแล้วอยู่ในกรอบเลทนะพี่นะอยู่ในกรอบเลทแบบนี้นะครับจัดไปสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่เจ็ดนะพี่นะ ต่อมานะครับรายการที่ แปดนะครับรายการที่แปดเนี่ยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอาจารย์แจ๊ะนะพี่นะอาจารย์แจ๊ะวัดบางคลานนะครับลูกศิษย์สายตรงของหลวงพ่อเงินเลยนะพี่นะอันนี้เนี่ยเป็นพิมพ์ที่ใช้ชนวนมวลสารเก่านะครับของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยมาจัดสร้างนะครับแล้วดูนะครับองค์พระเนี่ยขึ้นผิวแบบว่าเป็นเกล็ดกระดี่เลยพี่ขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่แบบยิบยิบยิบแบบนี้เลยนะครับองค์พระชัดเจนดีนะครับองค์นี้นะครับก็เดี๋ยวแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ไปนะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์อาจารย์แจ๊ะนะครับพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับเดิมๆสวยๆนะครับแบบนี้นะครับ ดูพิมพ์ดูความเก่าดูกระแสโลหะนะครับ องค์นี้ชัดเจนนะครับชัดเจนเลยพี่เห็นไหมดูขี้บงขี้เบ้าคราบสาสนมสนิมแดงนะครับ เดิมๆเป็นธรรมชาตินะพี่นะรายการที่แปดนะครับ ห้าร้อยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์อาจารย์แจ๊ะนะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการที่แปด ต่อมารายการที่เก้านะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์นาคปกนะครับเจ้าคุณนอนะครับวัดเทพศิรินทร์นะพี่นะอันนี้เนี่ยเป็น เอ่อผมไม่แน่ใจว่าเป็นสมเด็จปีหนึ่งห้าหรือหนึ่งสี่นะพี่นะถ้าจำผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับพิมพ์หน้าปกเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์นะครับเห็นไหมหลังเป็นหลังยันเต้าแบบนี้นะครับแล้วดูเนื้อหานะครับเห็นไหมพี่นี่เดิมๆนะพี่ดูง่ายนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายอีกหนึ่งองค์นะครับเห็นไหมดูหน้าดูตานะครับเห็นไหมพี่ เดิมๆชัดเจนดีนะครับ แบบนี้เดิมๆชัดเจนดีนะครับสำหรับ พระนาคปกนะครับสมเด็จนาคปกนะครับเจ้าคุณนอนะพี่นะสวยสมบูรณ์นะครับเอาเจ็ดร้อยนะครับพี่องค์นี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่เก้านะครับ อ่ะ <coughs> ต่อมานะครับรายการที่สิบนะครับเป็นเหรียญนะครับพี่ รายการที่สิบเนี่ยเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับเขาเรียกว่าเหรียญใบขี้เหล็กนะครับเห็นไหมเนื้อทองแดงลมดำนะครับเหรียญนี้ปีสอง ห้าสี่เจ็ด นะครับอายุ แปดสิบสอง ปีนะพี่นะ แล้วดูนะครับนี่ วัดกำแพงแสนนะครับสองห้าสี่เจ็ดนะครับเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วนะครับพี่เห็นไหมดูนะครับด้านหลังนั้นเขียนว่าปลอดภัยนะครับ แล้วดูด้านหน้านะพี่นะเนี่ยเห็นไหมหน้าตาคมชัดนะครับผิวพรรณเนี่ยเดิมๆคราบประลงคราบประหลอดนะครับโค้ดเคิร์ด คมชัดเจนนะครับคมชัดเจนแบบนี้นะครับอ่าเหรียญนี้เนี่ยจัดไปนะครับขอหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วนะพี่นะหกร้อยรายการที่สิบนะครับ ต่อมา รายการที่ สิบเอ็ดนะครับพี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นเหรียญหล่อนะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะพี่นะแบบนี้เป็นเจ้าสัวหล่อโบราณนะครับเนื้อโลหะทองผสมนะครับองค์พระเนี่ยเก่าบึกนะครับคราบขี้เบ้านะครับต่างๆเนี่ยชัดเจนดีนะครับพี่เห็นไหมแล้วด้านหลังมีหลังจานยันตัวเถาะนะครับดูกระแสโลหะแล้วดูการตกแต่งแทงตะไบนะครับพี่แบบนี้เนี่ยพระเก่าจริงนะครับ แบบนี้นี่พระเก่าจริงเลยนะพี่นะเห็นไหมเนี่ยดูนะครับ เดิมๆนะพี่นะขี้บงขี้เบ้านะครับชัดเจนดีนะครับแบบนี้นะครับ ขี้บงขี้เบ้านะครับเห็นไหมเดิมๆแบบนี้นะครับก็จัดไปนะครับองค์นี้นะครับเอาไป หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วรายการที่สิบเอ็ดนะครับขอหกร้อยนะครับพี่ ต่อมารายการที่สิบสองนะครับเป็นพระปิดตาเงินล้านนะครับ องค์นี้เป็นปิดตาเงินล้านนะครับของหลวงปู่โตะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะพี่น่าเห็นไหมเนี่ย เดิมๆเลยพี่เป็นเนื้อใบลานนะครับองค์นี้เป็นเนื้อใบลานนะครับเห็นไหม เดิมๆนะพี่นะเหมือนกันนะครับเหมือนกันกันในรูปเบ๊ะๆนะครับ สำหรับปิดตาเงินล้านนะครับหลวงปู่โตะนะครับพี่วัดประดู่ฉิมพีนะครับดูเส้นเกษานะครับ ดูนะครับพี่ความคมชัดความเดิมนะครับเห็นไหม ดูนะครับนี่มีตะกรุดฝังนะครับมีตะกรุดฝังแบบนี้นะครับสำหรับพระปิดตาเงินล้านนะครับ <coughs> หลังยันตรีนะครับพี่หลังยันตรีแล้วมีเส้นเกษานะครับ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับเก่าๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับก็จัดไปนะครับห้าร้อย รายการที่สิบสองนะครับสิบสอง ต่อมารายการที่สิบสามนะครับ สิบสามเนี่ยเป็นเหรียญนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับแบบนี้เป็นจอบหล่อโบราณนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับพี่เนี่ยดูกระแสโลหะความเก่านะครับ เห็นไหมพี่เดิมๆแบบนี้นะครับ เดิมๆเก่าๆนะครับกระแสโลหะวันนะเนี่ยออกทองลูกบวบนะครับทองดอกบวบนะพี่นะ ดูตามซอกนะครับลึกๆนะครับ ซอกลึกๆแล้วผิวพรรณนะพี่ดูดิเก่านะครับพี่เก่านะครับพี่เห็นไหมนี่ ขอห้าร้อยบาทนะครับสภาพสวยแบบนี้นะครับพิมพ์เพิ่มคมชัดแบบนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญสร้างชาตินะครับพี่เหรียญนี้แท้ดูง่ายนะครับเหรียญสร้างชาตินะครับสองสี่กว่านะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ แล้วดูนะครับความคมชัดนะครับร่องรอยการใช้นะครับเห็นไหม เห็นไหม อันนี้เนี่ยสองสี่กว่านะพี่นะนี่เห็นไหมเห็นไหม เดิมๆนะครับแล้วเป็นพระแท้ที่ดูง่ายเลยนะครับสำหรับเหรียญสร้างชาตินะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆชัดเจนนะครับดูตัวตรงตัวตัดนะพี่ เห็นไหมพี่เหรียญเก่านะครับสองสี่กว่านะครับสำหรับเหรียญสร้างชาติเนื้อทองแดงนะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทรายการที่สิบสี่นะครับต่อมารายการที่สิบห้าครับ สิบห้าเนี่ยเป็นเหรียญหล่อนะครับพิมพ์ประภามณฑลนะครับข้างรัศมีนะพี่นะหลวงปู่สุขนะครับวัดป่าคลองมะขามเท่านะครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อเนื้อโลหะทองผสมนะครับ องค์พระเนี่ยสวยชัดเจนดีนะครับเห็นไหม ดูกระแสโลหะร่องรอยคราบความเก่านะครับ นี่นะครับ เดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับก็จัดไปได้เลยนะครับองค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับหลวงปู่สุขนะพี่นะนี่รายการที่สิบห้า ห้าร้อยนะครับต่อมารายการที่สิบหกนะครับเป็น สมเด็จนะครับขี่เขาเรียกว่าขี่หนุไอขี่ ขี่หนุมานนะพี่นะของหลวงพ่อแฉ่งบางพังนะครับ แบบนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อแฉ่งบางพังนะครับขี่หนุมานนะพี่นะเป็นพิมพ์ขี่หนุมานนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับองค์นี้เดิมดีจังเลยพี่องค์นี้เดิมดีจังนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะครับขอเจ็ดร้อยนะครับพี่ขอเจ็ดร้อยนะครับเห็นไหม ดูนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับเดิมๆนะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่นะจัดไปนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับสมเด็จขี่ เอ่อขี่ครุฑนะพี่นะขี่ครุฑหรือขี่หนุมานนะพี่ของหลวงพ่อแฉ่งบางพังนะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่นะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับแบบนี้เนื้อเมฆสิทธิ์ชัดเจนดีนะครับเห็นไหม ดูร่องรอยความเก่านะครับเห็นไหมรอยจงรอยจานเนี่ยยังเดิมๆยังสวยอยู่เลยนะพี่นะสำหรับปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับองค์นี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ไปนะครับขอ หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะพี่นะเดิมๆสวยๆแบบนี้นะพี่หกร้อยบาทนะครับปิดตาหลวงพ่อทับนะครับวัดอนงนะพี่นะ เดิมแบบนี้สวยแบบนี้นะครับจัดได้จัดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด ต่อมานะครับรายการที่สิบแปดนะครับ สิบแปดเนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับเขาเรียกว่าเหรียญนโมตาบอดนะพี่นะแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญนโมตาบอดปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับดูนะครับร่องรอยนะครับตัวหนังสือนะครับตัวอักขระรายยันนะครับเห็นไหมคราบผิวประหลอดนะครับผิวน้ำมันกั๊บนะพี่ยังวาวๆสวยๆอยู่เลยนะพี่นะองค์นี้ก็แบ่งปันนะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับขอ เอ่อหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนะโมตาบอดนะครับเห็นไหมวัดบ้านแคนะครับบ้านแคนะพี่นะ สวยสมบูรณ์นะครับจัดไปหกร้อยบาทนะครับเห็นไหม เดิมดีจังเลยพี่เดิมดีจังเลยนะครับรายการที่สิบแปดนะครับต่อมารายการที่ สิบเก้านะครับสิบเก้านะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคพิมพ์ก้นระฆังนะครับองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะรูปหล่อเหมือนปั๊มนะครับพิมพ์ก้นระฆังนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ องค์นี้เนี่ยสวยนะครับ สมบูรณ์นะครับพระเนี่ยยังวาวๆอยู่เลยนะพี่ได้ไหม ดูตามซอกนะครับเห็นไหม เนี่ยพี่ยังปึ๊กปักอยู่เลยนะพี่นะองค์พระยังสวยงามปึ๊กปักอยู่เลยนะครับแล้วดูนะครับด้านใต้ฐานเนี่ยเป็นโค้ดระฆังนะครับแบบนี้นะครับก็จัดไปนะครับองค์นี้จัดไปได้เลยนะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับรูปเหมือนปั๊มก้นระฆังนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเนื้อทองระฆังสวยงามมากนะครับ เจ็ดร้อยนะพี่นะเจ็ดร้อยรายการที่สิบเก้านะครับ ต่อมารายการที่ ยี่สิบนะครับยี่สิบเนี่ยเป็นพระปิดตานะครับอันนี้เป็นพิมพ์พุงป่องนะครับของหลวงพ่อเชยนะครับวัดบางกระสอบเนื้อผงคุกลักนะครับองค์พระเก่าสวยนะครับเนื้อแห้งๆแบบนี้นะครับเห็นไหม ดูนะครับ เห็นไหมเนื้อผงคุกลักนะพี่นะแล้วเขาจุ่มลักนะครับ แล้วจุ่มลักนะครับพี่ดูร่องรอยความเก่านะครับ ร่องรอยความเดิมนะครับแบบนี้เนี่ยเดิมดีนะครับพี่ แบบนี้เนี่ยเดิมดีนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะก็จัดไปนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับปิดตาพิมพ์พุงป่องหลวงพ่อเชยนะครับวัดบางกระสอบนะครับ ห้าร้อยนะครับห้าร้อย <coughs> รายการที่ ยี่สิบนะครับยี่สิบขอห้าร้อยต่อมารายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นพระปิดตาพิมพ์สังกตินะครับปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะ องค์นี้เป็นปิดตาสังกติปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อตะกั่วเก่านะครับดูร่องรอยนะครับเขาเรียกว่าร่องรอยการเทหล่อนะครับเห็นไหมเป็นเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้นะครับ เดิมๆนะครับองค์น้อยๆนะครับเห็นไหมไขเคยเนี่ยเก่าหมดเลยนะครับพี่สำหรับปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนะครับพิมพ์สังกตินะพี่นะองค์นี้จัดไปนะครับห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับเดิมๆสวยๆเนื้อเก่าๆนะพี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับต่อมารายการที่ ยี่สิบสอง นะครับเป็นเหรียญนะครับพี่ของอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับเห็นไหมของอาจารย์ฟั่นนะพี่นะเหรียญนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ลองดูพิจารณานะครับความคมชัดตัวหนังสือนะครับเห็นไหม คมคมชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับสิทธิ์สอสิทธิ์ทอสร้างถวายนะครับแล้วดูนะครับเห็นไหม ใบหน้าใบตานะครับร่องรอยการปั๊มความคมชัดนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่นะครับเอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับเหรียญรุ่นแรกอาจารย์ฟั่นนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง ต่อมารายการที่ ยี่สิบสามนะครับเป็นพระปิดตานะครับพิมพ์เอ่อเขาเรียกว่าวจุฬานะครับปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับองค์นี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับเนื้อผงคุกลักเหมือนกันนะครับพี่ด้านหลังเนี่ยพี่ดูนะครับแห้งๆเก่าๆเลยนะครับเป็นร่องรอยการกดรอยลายนิ้วมือด้วยนะครับเห็นไหมเนื้อหาเนี่ยเก่าจัดนะครับพระเนี่ยสวยนะครับคมชัดนะครับล่ำๆแบบนี้นะครับเดิมๆแบบนี้นะครับ จัดไปนะครับพี่จัดไปห้าร้อยบาทนะครับปิดตาว่าวจุฬานะครับปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงห้าร้อย รายการที่ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสาม ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่นะครับองค์นี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอุปคุตนะครับของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับเลี่ยมเงินแท้ๆแบบนี้นะครับเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับองค์นี้ขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับปิดตาอุปคุตนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะพี่นะโคตรถูกพี่องค์นี้เนี่ยคือโคตรถูกนะครับผมอยากขายเฉยๆนะพี่นะอยากขายเฉยๆนะครับองค์นี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมเลี่ยมเงินแท้ๆนะครับพี่องค์พระเนี่ยก็แท้ดูง่ายแล้วนะครับแล้วดูนะครับ ดูนะครับนี่องค์นี้เมื่อวานลงไปเนี่ย เอ่อเปิดไว้ สองพัน นะครับวันนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับอุปคุตหลวงพ่ออิ่มนะครับวัดหัวเขาเนื้อหาเก่าๆพร้อมกับเลี่ยมเงินแบบนี้นะครับเงินเนี่ยใหญ่ๆหนาๆแบบนี้นะพี่ดูดิ เห็นไหมใหญ่ๆหนาๆแบบนี้นะพี่ดูดิเห็นไหมแล้วกลิ่งนะครับมีกลิ่งนะครับกลิ่งดังลั่นๆนะครับสำหรับพระกริ่งนะครับพี่อุปคุตนะครับอ่าของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับพี่ ต่อมารายการที่ยี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับเลี่ยมเงินลงยานะครับพี่ เหรียญนี้เก่านะครับแล้วเงินนะพี่ดูดิเงินหนาปึกเลยนะครับเงินหนาปึกเลยนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับวัดสามงามจังหวัดนครปฐมนะครับ เหรียญนี้นะครับเอาไป หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับนี่เห็นไหมรุ่นพิเศษนะครับเขาเรียกว่าเหรียญแปะยิ้มนะครับพี่เหรียญแปะยิ้มหลวงพ่อเต๋นะครับคงทองนะพี่นะปีหนึ่งกว่านะครับพี่ปีหนึ่งกว่าแล้วดูนะครับเหรียญแท้ๆนะพี่ดูนะครับเหรียญแท้ๆนะครับ ดูง่ายๆเลยพี่ ดูง่ายๆเลยนะครับเอาไป หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับเลี่ยมเงินลงยานะครับแล้วดูนะพี่นะเนี่ยเงินหัวสิงลงยาแบบนี้พี่ ดูนะครับโอ้โหค่ากรอบเนี่ยเป็นพันนะพี่นะค่ากรอบเนี่ยพันกว่าบาทค่าช่างอีก สองสามร้อย นะครับค่าน้ำมันไปอีกโอ้โหเช่านะครับราคานี้คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับเลี่ยมเงินลงยานะพี่นะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับรายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะ ต่อมารายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับเนื้อเงินนะพี่นะเลี่ยมเงินเออเนี่ยพี่ดูนะครับ เงินเนี่ยเป็นงานเอ่อพญาครุฑด้วยนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยหัวเนี่ยเป็นพญาครุฑด้วยพี่เป็นงานขึ้นมือนะครับเป็นงานขึ้นมือนะพี่นะ แล้วดูตัวเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดป่าคลองมะขามเฒ่าสองสี่หกหกนะครับเนื้อเงินนะพี่นะเนื้อเงินนะพี่ดูนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วเหรียญเนี่ยอยู่ในสภาพแบบว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูเม็ดไข่ปลาดูตัวยันต่างๆนะครับ เดิมดีสมบูรณ์ดีนะครับเห็นไหม โอ้โหชัดเจนดีนะครับ ดูนะครับเห็นไหมพี่ ดูนะครับเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเป็นเงินเงินแบบงานขึ้นมือนะครับเห็นไหม โหหนาปึกนะพี่นะเงินเนี่ยเป็นเงินรถถังเลยพี่หนาปึกนะผมเพิ่งได้มานะเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะแปลกดีนะครับแปลกดีนะแต่เป็นเงินแท้แน่นอนนะครับกรอบนะพี่นะ เอาไป สามพันสามร้อย บาทนะครับเหรียญหลวงปู่สุขเนื้อเงินนะพี่นะเลี่ยมเงิน งานขึ้นมือด้วยเป็นงาน หัวพญาครุฑด้วยนะพี่นะ รายการที่ ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหก ต่อมารายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับอ่าวัดโคสิตารามนะครับเห็นไหมเป็นเหรียญที่ระลึกผูกพัทธสีมานะครับเหรียญนี้เอาหกร้อยบาทนะครับเอาไปหกร้อยบาทนะครับเดิมๆนะพี่นะเหรียญเดิมๆเหรียญสวยๆนะครับ จัดได้จัดนะครับพี่จัดได้จัดนะครับขอหกร้อยบาทนะครับเห็นไหมเนื้อทองแดงผิวไฟๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ รีรอรอช้าไม่ได้นะครับพระสวยสมบูรณ์นะครับมาถึง หน้าท่านแล้วนะครับไม่รู้ว่า <coughs> จะมีมาอีกเมื่อไหร่นะครับเหรียญสภาพแบบนี้นะพี่นะหกร้อยนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับต่อมารายการที่ ยี่สิบแปดนะครับเป็นพระปกใบมะขามนะครับหลวงปู่สุขนะพี่นะเป็นปกใบมะขามหลวงปู่สุขนะครับ เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับพี่ ปกใบมะขามนะครับชิ้นนี้หลวงปู่สุขนะครับปากคลองนะครับพี่ มะขามเท่านะครับขอ สี่ร้อยบาทนะครับเห็นไหมดูดิเห็นไหมเป็นปกหล่อโบราณนะครับเนื้อโลหะทองผสมนะครับแก่ทองแดงนะพี่นะหกร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เป็นเหรียญเอ่อเหรียญหล่อนะครับเนื้อตะกั่วนะครับหลังยันใบพัดนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะพี่นะเนี่ยดูนะความเก่านะครับเก่าเนี่ยต้องเก่าจริงๆแบบนี้นะครับจัดไปห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหล่อเนื้อตะกั่วหลังยันใบพัดนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะขอห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับองค์นี้ก็แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ไปนะครับห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะพี่นะอ่ารายการที่ยี่สิบเก้าต่อมารายการที่สามสิบนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับอ่านี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมหลังหลวงพ่อสำราญนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับ เนื้ออัปปาก้านะพี่นะแบบนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับนานๆเจอนะพี่นะนานๆเจอเหรียญสวยๆนะครับเหรียญคมๆแบบนี้นะครับก็จัดไปนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อทิมนะครับหลวงพ่อสำราญนะครับ เนื้ออัปปาก้าปีหนึ่งเก้านะครับขอห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบนะครับสามสิบ ต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็น พระผงของขวัญนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับแบบนี้เนี่ยเป็นพระเขาเรียกว่าเลี่ยมเงินนอกเลี่ยมเงินในนะครับแล้วดูนะครับพี่มีการลงและเก่านะครับ ลงและเก่ามาเลยนะพี่นะองค์พระเนี่ยสวยนะครับเห็นไหมด้านในนี่ก็เลี่ยมเงินนะพี่นะด้านนอกนี่ก็เลี่ยมเงินนะครับแล้วดูนะครับเงินเนี่ยเป็นเงินงานเก่าขึ้นมือนะครับด้านในนะพี่นะ เห็นไหม เก่าปึ๊กเลยพี่สำหรับพระผงของขวัญนะครับหลวงพ่อสดนะครับรุ่นแรกนะพี่นะรุ่นแรกเลี่ยมเงินด้านในเลี่ยมเงินด้านนอกนะครับแล้วเงินเนี่ยหนาๆแบบนี้นะครับเอา สองพัน บาทนะครับพี่ สองพัน บาทนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบสองนะครับเป็นเขี้ยวเสือนะพี่นะของหลวงพ่อปานนะครับวัดบางเฮียนะพี่นะตัวนี้เอาไป หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับเห็นไหมโอ้โหตัวนี้สวยนะ ตัวนี้สวยนะครับเป็นเสือหมอบนะครับพี่เห็นไหมสินเสือหมอบนะครับรอยจานชัดเจนนะครับผิวฉ่ำใสนะครับดั่งน้ำผึ้งนะพี่นะอ่าผิวฉ่ำใสอย่างกับน้ำผึ้งนะครับ ดูนะครับรอยจานนะครับยันกอหญ้าต่างๆนะครับแล้วดูนะพี่นะเห็นไหมเป็นสินที่สวยนะครับสินนี้นะครับเป็นสินที่สวยนะเดิมๆแบบนี้ด้วยพี่เดิมๆแบบนี้ด้วยเอา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับรายการที่สามสิบสอง ต่อมารายการที่สามสิบสามนะครับเป็นเหรียญกระโดดบาทนะครับของหลวงปู่ทวดนะพี่นะเหรียญนี้เอาหกร้อยนะครับปีสองห้าสามศูนย์นะครับ ปีสองห้าสามศูนย์นะครับเหรียญกระโดดบาทนะครับเห็นไหมเดิมๆเลยพี่ เดิมๆนะครับผิวดำๆนะครับรมดำเดิมๆแห้งๆนะครับ จัดไปหกร้อยบาทนะครับพี่หกร้อยบาทนะครับเห็นไหม นานๆจะเจอนะพี่นะนานๆจะเจอเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับ หกร้อยนะครับรายการที่สามสิบสามนะ ต่อมานะครับรายการที่สามสิบสี่นะครับสามสิบสี่เนี่ยเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อทบนะครับพิมพ์อุ้มบาทปีศูนย์ห้านะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับดูกระแสโลหะนะครับผิวไฟนะครับพี่ผิวไฟนะครับเนื้อโลหะทองผสมนะครับเนื้อออกเหลืองอมเขียวนะครับแล้วผิวไฟแดงๆแบบนี้นะครับบ่งบอกถึงความเป็นพระแท้นะครับพี่เห็นไหม ใบหน้าใบตาชัดเจนนะครับห้าร้อยบาทนะครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับสำหรับหลวงพ่อทบพิมพ์อุ้มบาทปีศูนย์ห้านะขอห้าร้อย อ่าห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบสี่ ต่อมารายการสุดท้ายนะครับท้ายสุดนะครับขอเป็นล็อกเก็ตพระแก้วมรกตนะครับสองสี่กว่านะครับอันนี้เป็นงานเอ่อสั่งทำเมืองนอกนะพี่นะสมัยนั้นเนี่ยอันนี้น่าจะสองสี่เจ็ดกว่านะพี่นะสั่งทำจากอิตาลีมั้งพี่เป็นงานเซรามิกนะครับเห็นไหม เดิมๆเลยพี่สำหรับล็อกเก็ตเก่านะครับพระแก้วมรกตนะครับเห็นไหมดูนะพี่นะเห็นไหมเดิมๆเลยพี่แบบนี้นะครับเก่าสวยนะครับชัดเจนนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับงาน เซรามิกนะครับประเทศนอกนะพี่นะสองสี่กว่านี่ก็ถือว่าโอ้โหไม่เบานะครับพี่ไม่เบานะครับอย่างไรวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ